เราดูเทปอื่นเรารู้สึกว่าได้แค่นี้เองเหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวคนเล่นเกมเป็นจะเล่นให้ดู
เฮ้ย
ดูเหรอ
ไปแม็กกี้ลูก
ว้าย
ที่พูดมาทั้งหมดที่คุยมาตั้งแต่ต้นรายการ
ตายตายตาย
ฉันได้เฝ้ารักษารูกี
อุ้ยแต่ว่ามีคำเดียวกันเลยนะ
เอาอีกที่คำเดียวกันด้วยที่กูทำรายการมาสามปีเนี่ยวันนี้แหละที่มึงชมกูขอบคุณครับ
แต่ท่อนที่ที่สุด
มันลดสุดท้ายฉันคงต้องแย่งเธอคืนอีเป็ดปักกิ่ง
นาเอะเขาขายผงซักฟอกนะลูกรู้ป่ะผงซักฟอกยี่ห้ออะไรนะ
เพียว
อ่า
อยู่ดีพูดอ่ะ
จะได้ขายไง
เออ
หยิบมาให้ดูเลยก็ได้พี่
อ่านี่
อ๋อใช้เป็นผงใช่ไหมคะดีกว่าเป็นน้ำเนาะ
ได้หมดเลยทั้งซักเครื่องซักมือ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบเซเลบทำน้อยมาก
ใช่ครับ
เปิดตลาดเลย
เราไม่ค่อยชอบซักเองเนาะเราชอบซักให้เขาซักให้เขาเนาะ
น้องมอสมีปัญหาเรื่องเสียงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไหมลูก
จริงๆมีค่ะ
จริงๆมีไม่ใช่มีปัญหาเรื่องเสียงมีปัญหากับมึงมีปัญหากับมึงเนี่ย
นี่มีเมาส์สเปรย์ครับ
อ่านี่ลูกนี่
เอ้ยใช้ยังไงอะคะ
งัดมันขึ้นมาแล้วจริงอะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแสบตา
เนี่ย
วิดีจัง
ใช่เดี๋ยวมีแจกให้ด้วยทุกคนที่มารายการนี้
เอามาเปล่าเอาแจกได้ไหมแจก
โอ้
อ่าเป็นทอเหรอคะ
ทอกระดอกลูก
ทั้งทอทั้งซักลดเกินที่เนี่ย
เอออันนี้ได้มาคนละอัน
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับ
แต่ว่าอยากอยากบอกว่าผลิตภัณฑ์ใดสนใจเป็นสปอนเซอร์ในรายการเอาขายของสิ
โอ้โหสามารถมาเป็นวัตถุดิบหลักได้
นี่คือเพลงตามสั่ง ยินดีต้อนรับมอสและแม็กกี้จากตู้ซ่อนหมี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เด็กๆเคยแต่งเพลงกันไหม
ตอนเด็กๆคือชอบแต่งเพลงมากเวลาเราขับมอไซค์อ่ะเราจะมีแบบอารมณ์สุนทรีแล้วก็มันจะทำเพลงไปเรื่อยๆแล้วก็ลงข้างทางไปเลย
แม็กกี้ล่ะแม็กกี้
หนูเคยแต่แต่งหญิง
อ่าชัดเจน
ตั้งแต่ชั้นไหน
อุ้ยเอาจริงหนูเป็นตั้งแต่เด็ก
อ๋อแสดงว่าจบหญิงล้วนมา
ไม่ค่ะชายล้วนแต่งเพลงก็น่าจะเป็นแบบครั้งแรกละกัน
สองคนนี้เวลาเล่น challenge อะไรกันไม่มีใครยอมใครนะ
ไม่ยอม
อันนั้นวันนี้ห้ามยอมนะ
ไม่ยอมอยู่แล้วเราเล่นทุก challenge เหมือนได้เงินจริง
ไม่เป็นไรพวกเราสี่คนฉีกเรายอม
ก็ดี
ก็ได้
เคยดูรายการนี้มาก่อนไหม
เคย
และคิดว่าทำได้ไหม
เราดูเทปอื่นเรารู้สึกว่าได้แค่นี้เองเหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวคนเล่นเกมเป็นจะเล่นให้ดู
เฮ้ย
จบเทปเพลงต้องถูกเอาไปปล่อยอ่ะต้องต้องทำ เอ็ม วี เลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
โปรดิวต้องเข้าใช่ไหมครับพี่ปิงปอง
ครับ จ่ายบทจ่ายบทหน่อยจ่ายบทหน่อยนั่งน้ำลายบูดไปแล้ว
อยากให้แบบพี่เขามีแบบเลียกับพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
airtime ของเขาเขามีอยู่สีเหลืองเป็นไง
โอ้เอาอีกแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราเบิกตัวเชฟกันก่อนแล้วกันเชฟเมเม่
ใส่เชฟอ่ะ
โอ้
คนนี้เหรอ
เชฟไม่ใส่หมวกเหรอ
เอามาแย่งซีนพวกเรา มันสวยไปอ่ะอย่ามันอย่ามันเป็นแค่เชฟอย่ามัน
เราไม่ให้นะแขกรับเชิญทุกเทปมันจะแบบเนี่ยอันนี้
ไม่ได้ถูกกับผู้หญิง
ไม่มีใครดีเท่าแม่มึงค่ะ มึงมันเลิศที่สุด
มันเอามาแย่งซีนเอามาฆ่า
ไม่แต่ชีเป็นเชฟพี่ก็เชฟนะ
เอ้ยเชฟอะไร
เชฟบะไปเร็วเชฟบะตึงตึงตึง
ทำไม่ได้
อ่ะยังไงฮะวันนี้เมนู
วันนี้วัตถุดิบหลักของเรานะคะนั่นก็คือ
เป็ด
เป็ดปักกิ่ง
อุ้ยเป็ดปักกิ่ง
อันนี้เป็ดย่างแต่ว่าวัตถุดิบหลักของเราคือเป็ดปักกิ่ง
อืมต้นไม้ฝั่งตรงข้ามมีนะ
เราน่าจะเอามา
อ๋อปักกิ่งปักกิ่งอ๋อ
เมนูอะไรลูกอ่ะ
เมนูนะคะก็คือเป็นดั่งชายาที่อยู่บนหิ้งก็เหมือนกับว่าถูกทิ้งให้อยู่ริมทาง
อุ้ยตายเป็น feel เมียหลวงแบบโดนเทเพราะว่าแก่งำเหงือก
เพลงคนอกหัก
เหมือนเป็ดปักกิ่งที่กินไม่อร่อยเคี้ยวไม่ค่อยอร่อยก็เลยก็ต้องคาย
เข้าใจแล้วใช่ไหมที่พี่เขาไม่พูดเข้าใจแล้วใช่ไหมมันเป็นอย่างนี้แหละมันเป็นอย่างนี้
ตลกชอบมาก
ไปเลยไปเลยไปเลยใจเย็นเดี๋ยวชงให้
เหมือนเป็ดปักกิ่งที่กินไม่อร่อยเคี้ยวไม่ค่อยอร่อยก็เลยก็ต้องคาย
เป็นดั่งชายาที่อยู่บนหิ้งหมายถึงว่าถ้าเราเป็นเมียหลวงเนี่ยมันก็เหมือนแบบมัวแต่บูชากูอยู่เนี่ยแต่มึงไม่ใส่ใจอะไรกูเลย
อ๋อ
เพราะมึงมัวแต่เอากูไว้บนหิ้งไง
อ๋อแบบที่พี่ทำกับที่บ้านใช่
ใช่ใช่ใช่แบบนี้เลย
ลองเอาเมียลงมากิ้งข้างล่างบ้าง
เฮ้ยเก่งจังเลยอยู่ตรงนี้ใครช่วยแชร์ลิงก์นี้ให้เมียพี่เอ๊ะทีนะวะ
สำหรับน้องๆอาจจะแต่งเพลงครั้งแรกเดี๋ยวไปดูกติกากันก่อนไป
อ่าไปเลยค่ะ
กติกาผู้เข้าแข่งขันจะต้องช่วยการแต่งเพลงตามสั่งจากวัตถุดิบหลักวัตถุดิบรองหรือ keyword บังคับและเมนูหรือคอนเซปต์เพลงให้กลมกล่อมโดยจะมีการสุ่มลำดับในแต่ละรอบไปในแต่ละรอบมีเวลาแต่งเพลงครั้งละหนึ่งนาทีผู้เข้าแข่งขันสามารถขอ challenge ได้หากคิดว่าแต่งท่อนนั้นไม่ผ่านผู้ที่แพ้ในการ challenge จะถูกลงโทษ
เป็นไงเข้าใจเลยปะ
เข้าใจเลยกลับเข้ามาแบบเฮ้ยแบบ energy นะ
เอาไปห้าสี่สามสอง
เฮ้ย
เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า
รู้สึกแบบตอนนี้อยากจะแกะคำในหัวมาแล้ว
โอ้โห
ชอบจริงชอบจริงอ่ะเพลงเป็นยังไงฮะฟังหน่อยครับ
มันเศร้านะ
ท่อนแรกชีกิโนโกเต้าดงใจ
แปลว่าอะไร
ตักซิโป
แปลว่าอะไร
เออ
กูจะรู้ไหมล่ะ
แปลว่าไม่ได้เรียนภาษาจีนมาไง
ไอ้เหี้ยปอบุญจินมาแล้ว
เจียงจงเจียง
ไปเย่ฮังเย่
เฮ้ย
ฮังเย่ยูฮา
เอออ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ เพลงมันจะดูแบบพีเรียดจีนหน่อยๆเหมาะกับอย่างช่องมอสนี่เขามีแบบ
ละครคุณธรรมว่าได้ละเพราะว่าเราต้องเริ่มเขียนบทก่อน
อ๋อ
แล้วก็ค่อยเล่าออกมาเป็นแกะออกมาเป็นเนื้อเพลง
พร้อมหรือยังฮะเด็ก
ๆพร้อมค่ะ
จบใช่ไหมคะ
ๆพี่เคน
ให้คนอื่นขึ้นไม่ได้หรอเนี่ย
อ่าวัตถุดิบรองคือ
คำว่าฤดู
อุ้ย
ฤดูเหงาที่เหงาจังทิ้งฉันไว้เพียงลำพังจนอยากย่ายขึ้น
อันนี้คือบ่นเรื่องเมียตัวเองหรืออะไร
โอเค
จับเวลา
อืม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 แค่นี้พอ ฤดูร้อน ที่ฉันไม่เคยได้อาบน้ำ
คือมันไม่ได้สนุกขนาดนั้นนะดนตรีอ่ะ
inner เราไปตาม inner
สามสิบวิค่ะ
อุ้ยแรงมาก
มันจะทำให้กดดันยิ่งขึ้นนะ
ถ้าสมมติว่าเราแต่งเยี่ยมากก็จะไม่ผ่านก็โดนเลย
พี่เคนพร้อมนะฮะ
ดูสายตาสิ
หนูคาดหวังกันนะพี่
โอ้ยอย่ากดดัน
One two three four
กี่ฤดูแล้วที่ผ่านมา
แค่นี้
เอาหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วมาแค่นี้
โอ้
เฮ้ยสุดยอดคมมากเลย
โอ้ยดีนะ
ดีนะมันไปต่อได้
ในขณะที่ทุกคนชม ไปต่อได้ ไม่ยังตบมือตาลอยอยู่เลย
เออดีดีดี
ทุกคนให้ผ่านใช่ไหมคะ
ผ่านแล้วผ่าน
ผ่านผ่าน
ผ่านแหละ
คนนี้เขามีฉายาเป็นบรรทัดทอง
เปิดร้านอาหารแบบนั้นอะไร นี่ประเดิมเลย
กูเหรอ
ไปแม็กกี้ลูก
ว้าย
ที่พูดมาทั้งหมดที่คุยมาตั้งแต่ต้นรายการ
ตายตายตาย
วัตถุดิบรอง
คือคำว่าทูนหัว
วิมันเหมาะกับพี่นะเป็นพ่อทูนหัว
หนึ่งนาทีจับเวลา
กี่ฤดูแล้วที่ผ่านมา
กินข้าวมาหรือยังลูก
ยังค่ะ
เฮ้ยโอ้โหตอบตอบได้ด้วยตอบได้ด้วยเขียนได้ด้วยสุดยอด
ได้อยู่
อันเป็นนะตัวหนังสือนั้นอ่ะ
หนูว่าหนูได้
ฤดูแล้วที่ผ่านมา
แต่ฉันกลัวทุนหัวทอละพี
ตอนแรกนึกว่าจะเครียด
พูดใช้กับแบบว่าลูกทรพีอันนี้ทูนหัวทรพี
ทูนหัวทรพี
ขยับคำหน่อยไหมลูกอ่ะฉันยังกลัวทูนหัวทรพีใช่ไหมลูก
ได้
ขอร้องทีหนึ่งครับฉันยังกลัว
ทูนหัวทรพี
เป็นเพลงเศร้าที่อาจจะอมยิ้มได้อ่าดี
ผ่าน
รู้ผ่านเหรอ
เดี๋ยวให้พี่แม็กกี้จับคนต่อไป
คำว่าทรพีมันเข้ามาในหัวพี่ได้ไง
มันไปเรื่อยมันจินตนาการอ่ะกระเทยอ่ะ
สีเหลืองร้องเองเอาดีๆแอบคิดเนื้อต่อไปละ
อ๋อแต่แต่
วัตถุดิบรองคือคำว่า
พี่เมฆคะ
อ้าวเฮ้ย
ตาลอยเฉย
วัตถุดิบรองคือคำว่ารัก
เลิศ
อืม
ฉันยังกลัวทูนหัวทรพี
ฉันได้เฝ้ารักษาลูกี
อุ้ยแต่ว่ามีคำเดียวกันเลยนะ
เอาอีกที่คำเดียวกันด้วยโดยมีได้นัดหมายนะเนี่ย
มันลงได้ละแต่ว่ามันต้องตัดคำ
ฉันยังกลัวทูลหัวทรพี
ขาดรักจากเธอฉันก็เหงากี
เกลียดอ่ะ
เนี่ยมันทิ้งไว้อยู่ข้างบนหิ้งแล้วแบบว่ามันขาดรักนานมากฉันก็เหงากี
แล้วคนต่อไปอะคือแบบต้องยากกว่าเดิมนะ
แล้วมึงดูนะไอ้นี่คิดมาตอนแรกคุณนึกว่าไอ้นี่จะไม่เขียนไอ้นี่เขียนก่อนไอ้นี่คิดอีกผ่าน
อ่ะมอสหาคนแต่งต่อไปลูก
สีส้มค่ะพี่ปิงปองต่อเลยนี่ล่ะแล้วนี่ล่ะนี่ล่ะ
ดูซิเราจะเอาชื่อมาทิ้งกันตรงนี้ป่ะ
วัตถุดิบรองนะคะคือคำว่าเป็ด
โอ้มาละ keyword แรง
ไอ้เหี้ยในหัวกูคิดดีไม่ได้เลยตอนนี้เหงากีแล้วมามามาเป็นเป็ดเนี่ย
ฉันก็เหงา
เสร็จแล้วครับ
อย่าบอกนะ
เฮ้ยอันนี้ดีดีดีไม่ล่อแหลมไม่ล่อแหลม
คือไม่ล่อแหลมล่อเลย
ล่อเลยล่อเลย
ขาดรักจากเธอฉันก็เหงากี
เขิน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 
วันวันก็มีแต่เป็ดมาบูชา
เฮีย
เฮ้ยกูได้เดียว
ขอบคุณมากที่พากลับมาไอสัตว์มันจะไปทะลุทะลวงไปไหนไม่รู้นะเนี่ยไอเหี้ยมันจะออกจักรวาลอยู่แล้ว
นี่ดีนะ
พี่ๆทุกคนให้ผ่านไหมครับ
ผ่าน
ดีมาก
โอเคถ้าพี่ปองจับ
เขียวครับผม
สีเขียวค่ะ
สงกรานต์ครับ
และวัตถุดิบรองของเรานะคะคือคำว่านางสนม
นางสนมต่อไปเป็นท่อนปลีแล้วครับผมวันๆก็มีแต่เป็ดมาบูชา
ใยแมงมุมยังขึ้นอยู่
แรปไปเลยรัวเลย
รัวเลยเหรอ อ๋อ
มึงแต่งอะไรมึงคิดถึงคนต่อไปด้วยนะมึงแรปมานี่กูไปไม่เป็นเลยนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เออเออ
วันวันก็มีแต่เป็ดมาบูชา
เธอก็คงจะมีแค่นางสนมและเธอก็คงไม่สนสงสารตัวเองสิ้นดี
โอ้โห เขามาแนวสละสลวย
มึงแต่งอะไรมึงคิดถึงคนต่อไปด้วยนะ
เธอก็คงจะมีแค่นางสนมและเธอไม่สนสงสารตัวเองสิ้นดีมึงอย่างเงี้ย
อืม
รอสักกูเอ๋อรอสักกูเอ๋อเลยเฮีย
ผ่านไหมฮะ
ผ่านค่ะ
ต้องมีคนไม่ผ่านแล้วแหละพี่เฮแต่งอะไรมาก็คือไม่ผ่าน
จะได้มีคนหนึ่งไม่ผ่าน
ซึ่งคนสุดท้ายในรอบนี้ก็คือนายเอกครับผมวัตถุดิบรองคือ
คำว่าเชิด
เชิด
โอ้โห
จับเวลา
ต้องเชิดอะไร
เชิดหน้าเชิดชู
เชิดชูได้ค่ะเชิดชูได้
เชิดใส่เชิดใส่ผู้หญิงไปเลย
เชิดมันไม่ใช่เชิดนี่เชิดแบบสะบัดแบบเชิดอ่ะ
เป็นคำพ้องเสียงได้
เอาไปค่ะถ้าได้ถ้าได้ก็ดี
คือหาทางรอดโดยการเป็นคำพ้องเสียงไปซะ
เพียงนางสนมและเธอไม่สนสงสารตัวเองสิ้นดี
เธอก็คงไม่มีอะไรชัดชูไม่เคยเลี้ยวดูคนอย่างฉัน
อ๋อไม่เขามีโชว์เลแบ็ก
อ๋อ ไอ้เด็กๆคิดว่าไงโอเคไหมผ่านไหมฮะ
ไม่ผ่าน
แต่พี่คิดเหมือนมอสนะพอพี่รู้สึกว่าคำว่าเชิดชูน่ะเขาเชิดชูเราอยู่แล้วมันไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเชิดชูนะเธอก็คงไม่มีอะไรเชิดชูนะคืออะไร
เออเออว่ะอ่ะยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วเออเออใช่เขาเอาเราไว้บนหิ้งนี้มา
ถ้าสมมติถ้าปรับนะเธอก็คงทำได้แค่เพียงเชิดชูสมมติอ่าแต่เธอไม่เคยเหลียวดู
อ๋อ เออเออเอาเลยเอาเลย
เอาเป็นประโยคที่พี่ส่งช่วยแก้แต่แค่ให้พี่เอถูกลงโทษเนี่ยค่ะ
อ๋อเอาอย่างนั้นใช่ไหม
แล้วแต่แขกรับเชิญเลยว่าไง
แขกรับเชิญว่าไงจะให้พี่ออกกำลังกายไหม
ให้ค่ะ
ไอ้กูนึกว่าจะสงสารกู
ว้าย ฮะ
น้องมอส
รอบสองเราจะมีกฎกติกาเพิ่มเติม
ก็เดี๋ยวช่วงที่สองของเรานะคะ
ตื่นเต้นหน่อยแรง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 
ก็สำหรับช่วงที่สองของเรานะคะเดี๋ยวจะมี
เรายังมีการ์ดพิเศษให้สุ่มหยิบซึ่งจะมีคำสั่งต่างๆเพื่อเพิ่มความสนุกอีกด้วย
โอเคอ่ามอสเป็นคนแต่งคนต่อไปใช่ไหมครับวัตถุดิบรองก็คือ
我爱你
โอ้โห อ่ะมอสจับการ์ดหนึ่งใบ
โอเคเอาเป็นอันนี้แล้วกัน
นั่นก็คือ
อะไรคะ
คุณต้องยืนขาเดียว
คุณต้องยืนขาเดียวระหว่างแต่ง
ฮะ
ป่ะไปยืนด้วยกัน
เขามันเหมือนลงโทษเนาะ
แล้วถ้าแต่งไม่ได้ก็ต้องไปสควอตต่ออีกโอ้ยแข็งแรง
คุณพระ
บอกไอ้นี่แล้วอ่ะ
แล้วดูคนอย่างฉัน
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันหายทำนองหนูหายอะพี่
โอ้ย
สามสิบวิค่ะ
โอ้ยนี่เพิ่งผ่านไปสามสิบเองเหรอ
คงได้เพียงจะดูแต่เธอไม่เคยเลี้ยวดูคนอย่างฉัน
คำว่าไอ้นี่ที่เธอไม่พูด ฉันได้
เดี๋ยวนะ
เออ
แล้วก็อะไรอีก
ที่เธอไม่พูดกับฉันมานาน
เป็นอย่างนี้ได้ไหมถ้าตัดเดี๋ยวจะเป็นคำว่าไอ้นี่ที่เธอไม่พูดมานานเนี่ยได้ไหมมอส
ได้ครับพี่
ผ่าน
เนี่ยเขาช่วยแต่แขกรับเชิญไม่โดนอะไร
ไม่โดนอะไร
อันเนี้ยแค่หั่นคำออกของน้ามันคือเปลี่ยน
ความหมายเปลี่ยนเลย
ไม่น่าเลยเนอะ
อ่ะมอสมอสนั่งลงอ่ะหาคนต่อไป ตึง
ตึงเขียวโอ้ย
วัตถุดิบรองคือคำว่าเวลาค่ะ
ทำไมมันง่ายจังวะ
โอ้มีคำว่านานมาเล่าเรื่องเวลามาแล้วด้วย
ใช่
ลงตัว
โอ้โหแม่งแทบไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ไม่ต้องใช้
โทษนะบ่นที่บ่นที่ ยินดีด้วยการของคุณไม่มีอะไรเลย
เออ ดีใจด้วย
ได้แล้ว
ฮะ
เร็วเวอร์
ดูเราเป็นบัวใต้น้ำไปเลยเนาะ
คำว่าไอ้นี่ที่เธอไม่พูดมันนานเวลาที่เราคบกันมันไม่เคยช่วยอะไร
My God
โอ้ยตัดพอ
ตัดพอแล้ว
ผ่านไหมครับ
ผ่านค่ะ
ดีจังเลยอ่ะ
โอ้ของมึงขึ้นทางด่วนแล้วล่ะ
ไอ้เนี้ยจริงจังมากแล้วข้างบนมีเหงากีมีแค่นี้ และคนต่อไปก็คือโบ
พี่เคน
เอาวัตถุดิบรองคืออะไรจ๊ะ
วังค่ะวัง
วัง
วังพระราชวังอ่ะ
ไม่แต่เป็นพ้องเสียงก็วังเวงวังวนอะไรอย่างงี้ได้วังหินลาดพร้าววังหิน
ไปทำไมเที่ยวหลันล้าเหรอเออ เหลือสามสิบวิเอ้ยที่มันอะไรอันเดิมเลยว่ะ
เย้ดีไหมคะดีไหม
อีกูจะหยิบอันนี้อยู่แล้ว
และเทปก่อนหน้าก็ได้อันนี้แหละพี่เจนนะ
ฮะโอ้
แต่เขาแต่งมาได้นะสามสิบวิ
เออเขาแต่งได้นะบรรทัดทอง
เชื่อมั่นเชื่อใจ
เวลาที่เราคบกันมันไม่เคยช่วยอะไร
เออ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 
ไอเสียงอึ่งวะ หายไปไหนเนาะ
เออ
ฮัลโหลอยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ
ใจที่เคยให้ไป
แต่มันจะไปวังยังไง
แท็กซี่ไหมล่ะ
โบกแท็กซี่เออ
ยังไงยังไงอันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้ยังไง
ห่วงเวลาอยู่
อ่าโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันจะไปวังได้ยังไง
ตบมือตบมือ
อ๋อแต่มันอาจจะเป็นวังบนก็ได้
ใช่มันเป็นวังวนไงแปลว่าวังเนี่ยจะเป็นของคนถัดไปนะ
ว้าย
นะเอ๊ะ คำว่าวังนะจับก่อน
เรายังมีความหวังเลือกเพื่อนช่วยให้แต่งได้หนึ่งคนเอ้
และคนนั้นคือ
อยากช่วยกันไหม
ได้น้องเหรอ
ใช่
ลาที่เราคบกันมันไม่เคยช่วยอะไร
ร
ความรักจากเธอเหลือแต่ความวังเวงไร้ใจ
ไม่ต้องตัวช่วยคือดีมาก
ไร้ความรักจากเธอเหลือแต่ความวังเวงไร้ใจ
โหดีว่ะนะดีว่ะนี้จะคนดีเลยมันดีที่ไร้ความรักจากเธอเรื่องไร้ใจไง
นี่แหละที่กูทำรายการมาสามปีเนี่ยวันนี้แหละที่มึงชมกูขอบคุณครับ
แต่ท่อนที่เยอะที่สุด
มันลด
ผ่าน
เอาละครับแล้วก็มาถึงท่อนปิดครับผม
เย้ สีได้ท่อนปิด
วัตถุดิบรองคืออะไรจ๊ะ
ว่าอะไรไปแม่
แย่งค่ะแม่
แย่งอุ้ยคือสุดท้ายแล้วไงมันจะปะทุละแม่
อันนี้ค่ะ
นั่นคือ
มีเวลาแต่งอีกหนึ่งนาทีสามสิบวินาที ไม่จบเพลงไม่เหรอ
ประโยคปิดจะต้อง perfect มากเพราะว่าได้เวลาเยอะ
พี่บางทีก็กดดันนะ
เข้าใจนะ
ไร้ความรักจากเธอเหลือแต่ความวังเวงไร้ใจ
สุดท้ายฉันต้องแย่งเธอมาอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้าย
ลูกคอก็มา
สุดท้ายหรือฉัน
ทั้งตัวเลยอ่ะ
สิบวิค่ะ
แม่เดี๋ยวก่อนสุดท้ายหรือฉันคงแย่งเขาคืนอีเป็ดปักกิ่ง
อีเป็ดปักกิ่ง กูชอบตอนหลังอ่ะ
สุดท้ายฉันคงต้องแย่งเธอคืนอีเป็ดปักกิ่ง อันนี้คือตั้งใจให้คนลองตามเป็นไวรัลใน TikTok
ท่อนของแม็กกี้ผ่านไหมครับ
ผ่าน
โอเคจบแล้ว
มีความคิดเห็นยังไงกับคนพวกนี้บ้าง
ดีค่ะพี่ชอบน้องชอบ
ว่าพวกนี้รวมใครบ้าง
มึงมึงกับกู
คนแรก
หนูเห็นด้านขาวและด้านมืด เหมือนด้านแก๊งพระเอกอะแล้วก็แก๊ง
แก๊งโจรป่า
ชื่อเพลงอะไรกันดี
เกี่ยวกับเป็ดแบบเป็นเป็ดตัวแม่ไหม
เป็ดตัวแม่ต้องมีกีใช่ไหม
กีเป็ด เพลงกีเป็ดมันจะได้แบบชื่ออะไรแมนๆมันจะได้เข้าไปใน TikTok อะไรเงี้ยหาย
ได้นี่ว่าโอเคนะ
ไม่มีใครใช้เลยล่ะไม่มีใครใช้แน่ ชื่อเพลงนี้
แล้วอยากรู้ว่าเครดิตร้องโดยอะไรเงี้ยประพันธ์โดย
สงสัยแค่พวกเราคิดชื่อเพลงยังไม่พอให้แฟนรายการช่วยคิดดีกว่า
ถ้าเผื่อใครอยากช่วยเราตั้งชื่อเพลงเงี้ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้แล้วเราก็คิดกันได้แค่นี้ เผื่อใครนั่งดูอยู่แล้วอาจจะมีไอเดียที่เจ๋งกว่านี้ก็พิมพ์มาบอกกันได้ครับก่อนที่จะไปฟังเพลงเต็มนะเดี๋ยวให้เด็กๆฝากผลงานกันหน่อยน้องมอสน้องแม็กกี้เป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ของเราก็ฝากช่องตู้ซ่อนหมีด้วยนะครับก็คือใครชอบเล่นเกมเล่น challenge ก็เข้าไปดูกันได้ครับ
ล่าสุดผมเพิ่งไปมานะผมไปกับตะว่านแล้วก็ไป เอ็ม บี แอล ก็ไป challenge ร้องท่อนฮุก
ใช่
หนูว่าขอเสริมแล้วกันทั้งตู้ซ่อนหมีทั้งห้าช่องทางเลยค่ะ Facebook Instagram Twitter TikTok แล้วก็ YouTube ค่ะ
สามารถติดตามช่องทางส่วนตัวกันได้ไหมลูก
ของมอสก็เป็นช่องมอสจุกอ่ะถ้าเป็นใน TikTok ก็จะเป็นแบบละคร เป็นละครออฟฟิศกับน้องฝึกงาน
ฝากด้วยค่ะ ช่องแม็กกี้ดอนนะคะทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วก็อาจจะเจอหนูไปแบบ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 กับช่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆ
น้องๆจากตู้ซ่อนหมี
เย้
เอาฝากเชฟอีกคนนึงฝากเชฟอีกคนนึง
โอเคค่ะ ของเมเม่นะคะ สามารถติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มนะคะเอ่อชื่อว่าเมเม่เจเจค่ะ
เอาไปฟังเพลงเต็มกันเลย
ขอ inner ฮองเฮา
ดีนะใช้เมาส์สเปรย์มาก่อน
ตอนแรก
กี่ฤดูแล้วที่ผ่านมา
เอาไม่ได้หรอฉันยังกลัวทูลหัวทรพี
ขาดรักจากเธอฉันก็เหงากี่
สุดยอด
วันวันก็มีแต่เป็ดมาบูชา
เธอก็คงจะมีแค่นางสนมและเธอไม่สนสงสารตัวเองสิ้นดี
เธอก็คงได้เพียงเชิดชูและเธอไม่เคยเลี้ยวดูคนอย่างฉัน
คำว่าไอ้นี่ที่เธอไม่พูดมันนานเวลาที่เราคบกันมันไม่เคยช่วยอะไร ไรความรักจากเธอเหลือแต่ความหวังเวงไร้ใจ สุดท้ายฉันคงต้องแย่งเธอคืน
อีเป็นปักกิ่ง
เย้ อัปปะปะเย่
โอเค แล้ววันนี้วัตถุดิบรองเราหมดแล้ววัตถุดิบหลักก็เตรียมตัวจะไปกินแล้ววันนี้
ขออนุญาตปิดร้านค่ะทุกคน
มีแต่เป็ดมาบูชาคืออะไรคะ
อ้าวก็อยู่บนหิ้งไงเป็นชายาอยู่บนหิ้งไง
มีแต่คนเอาเป็ดมาบูชาเราใช่ไหมครับ
เออเคยขึ้นคานไหมเนี่ย
ไม่โอ้ยอย่าไปตอกย้ำอย่างนั้น น้องมาขึ้นคานมาหลายปีแล้ว
โอ้ย
สองหยด
ร้องไห้นะ